ครูสุรินทร์ ภาคศิริ คีตกวีที่ราบสูงผู้สร้างแผ่นดินอีสานด้วยเสียงเพลง ครูเพลงผู้สร้างสรรค์บทเพลงโด่งดังมากมาย เป็นนักจัดรายการวิทยุที่ใส่ภาษาอีสานจัดรายการวิทยุเป็นคนแรกในกรุงเทพ เป็นผู้บัญญัติคำว่าลูกทุ่งอีสาน ชานนท์ ภาคศิริคือสื่อจริง สื่อในวงการแต่งเพลงสุรินทร์ ภาคศิริ สื่อในการจัดรายการวิทยุทิโสสุดสแนนหรือทิโสโปขาว เป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญช่วงเรียนมัธยมมักแต่งคำกลอนนวนิยายเรื่องสั้นเข้ามากรุงเทพอยากเป็นนักร้องอาศัยอยู่ที่วัด ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูก่อแก้วประเสริฐนักแต่งเพลงชื่อดังในยุคนั้น ขณะนั้นได้สอบเข้ารับราชการที่กรมราชทัณฑ์จึงหมดโอกาสได้เป็นนักร้องเพราะต้องเดินสายต้องทำงานประจำและหันมาเอาดีทั้งด้านการแต่งเพลง ครูสุรินทร์ ภาคศิริแต่งเพลงโด่งดังมากมายบ่ว่าสิเป็นหนาวลมที่เรโนวอลมฝากรักทหารเกณฑ์ผลัดสองอสรรักหนุ่มนบขลูกทุ่งคนยากและอีกหลายบทเพลงสร้างชื่อเสียงให้นักร้องโด่งดังมากมายส่วนครูเองก็ได้รับการยกย่องได้รับรางวัลเกียรติยศมากมายยกเว้นศิลปินแห่งชาติ ครูสุรินทร์ ภาคศิรินักแต่งเพลงชั้นครูได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในสมอง ในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า